กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่สารคามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าจังๆครับท่านผู้ชมศูนย์หกศูนย์หกเนาะครับเนาะน้องแมวขอดหางเขียนเป็นเลขให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะศูนย์หกครับท่านผู้ชม มาใหม่ล่าสุดครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ปู่ได้ทำพิธีเอากับน้องแมวอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ น้องแมวน้องนี่ให้มาแล้วสามงวดซ้อนครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะปูมั่นใจแห้งครับเพิ่นว่าสิให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นั่งสมาธิแล้วก็เห็นคู่สุนทรที่ตายไปแล้วมาบอกเลขอีกครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวไหนครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับไปรับชมรับฟังกับปู่สารคามกันครับ กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เออเสนอพรเด้อบ่าวแอมเลาะทุ่ง ไร่ทุ่งนาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
ครับปู่สาธุสาธุ
บ่ได้ บ่ได้ซื้อแล้วบ่ได้หาอยู่หากินเนาะ
ครับผมแมนแมนแมนโอ้ปู่คือแน่นอนแต่ปู่เข้าจังๆเนาะศูนย์หกเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเขาที่เขาเจ้าถือหลายทั้งเชียงใหม่ถือคนละเสียหมดล่ะ
สาธุครับผมพุ่นน่ะถือเป็นแสนเนาะ
แต่เมื่อสุดท้ายทั่วมากบอกบอกสองตัวเนี่ยบอกศูนย์ห้าศูนย์หกเก่าเลยเนาะบนเรื่องล่างหลวงปู่โอ้ยต้องเอาบนล่างนะซื้อรถเนาะ
โอ้แน่นอนแน่นอนน้องแมวอันน้องนี่แน่นอนเนาะปู่ได้มาแต่ไสครับ
อยู่ย่างศรีสุราษฎร์เลย
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์เนาะครับเนาะ
อืมบัดนี้ควรวันนี้ก็มาแล้วเด้งวันนี้เฮ็ดแล้วหมู่วันนะครับว่าหั่น
โอ้เฮ็ดวันแข็งเนาะครับเนาะ
เออเฮ็ดวันของการเฮ็ดหมู่วันนี้ก็ได้งามๆแต่ว่ามันนั่นได้ ได้สี่ตัว
เอ้าคือคือได้สี่ตัวเหรอปู่
มัน ตัวนึงมันเป็นตัวหลงมาวะตัวนึงไหม
โอ้ ตัวนึงมันหลงมาเนาะ
เออมันเป็นหลงมาก็เดี๋ยวบนเลย ได้สี่ตัว เป็นน้องแมวน้องแมววัดอาคารที่ผ่านมาไหม
ครับ
ว่านหนูว่า
แม่นแม่นน้องเก่าอยู่บ่ล่ะปู่น้องเก่าอยู่บ่ที่เฮ็ดนั่นน่ะ
น้องไม่น้องไม่
เอ้าน้องเก่าบ่ได้เฮ็ดบ่ปู่
น้องเก่าว่าท่านได้มาอยู่
โอ้ตัวนี้น้องใหม่เนาะ
เพิ่นว่ามาเพิ่นว่าใกล้ๆมือก่อนว่าซั่น
โอ้ครับครับโอ้ยน้องแมวน้องนั่นที่ว่าเอาหางขอดเขียนเป็นตัวเลขให้โอ้ยแน่นอนแฮงปู่
เออช่วงวันนี้ก็มาแห้งอยู่เด้ก็เพิ่นว่าว่าสิไปเที่ยวแต่ว่า
บอกบ่ครับ
เขาเจ้าอ่า ได้มานี่เขาเจ้าก็โชคมา สามงวดแล้วว่าซั่น
สามงวดแล้วบ่น้องใหม่นี่บ่ครับ
เออน้องใหม่นี่ล่ะงวดนี้ก็เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นคือกัน
อืม
มันตัวตัวตัวแรกมันนี่เป็นตัวนี้เด้อ
โอ้ ครับครับครับปู่ตัวไหนตัวไหนครับ
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า โอ้ยคือเป็น
เออบาเนบาเนบาเน เอ่อ ก็เลยตีเอาอีกตัวหนึงมากมากหลักสี่หลักร้อยก็เลยเอา สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าอันตัวหกศูนย์ห้ามันคือตัวเก่าแท้ล่ะปู่
หกหก หก ศูนย์ห้ามันก็ตัวเก่าแหละแต่ว่าบานี้เอ่อ ก็จับหกศูนย์ได้คือเก่าดิ
เอากันหกศูนย์บ่ครับบัดนี้
อันสองอันจับสองตัวนี่จับสองตัวเป็นคู่นี่จับ ห้าสาม หกศูนย์
ห้าสาม ห้าสามหกศูนย์
แล้วก็ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เออ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์นี่มันจะมีหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สามห้าสามเดี๋ยวจับสี่คู่ได้ดิ
อืม ครับเลขสามนี่เลขสามนี่บ่ครับที่ว่าปู่เป็นตัวแถมมาครับ
เออตัวสี่สามเหรอมันแถมมากก็เลยเอาห้าสามน้ำเนี่ย
โอ้ครับปู่ครับครับครับ
แล้วพอนี่มันใจมันใจนี่
เลข
สี่ศูนย์ห้าวงกลมเลยตัวนี้ละ
สี่ศูนย์ห้า
เออ
ครับ
แต่ว่าสี่ผมมีได้ในในน้ำมันต์ดอกสี่แต่ว่าที่จริงนี่มันมันมันสิเป็นจังซี่นะนี่ มันมันสิเป็นเลขหกมา
ครับ
พอโดนพ้นก็เป็นศูนย์น้ำมันต์มัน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 ก็เด่นออกบาดนี้มันก็มีห้าไหม
ครับ
บาดนี้มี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 สามบ่ตัวนี้เราสามมันเป็นเงี้ยวๆขีเทียนมันเงี้ยวๆมันเลยตีเป็นสามไหม
ครับ
มันก็คือสามมันเป็นเงี้ยวๆก็เลยว่าเป็นสามแล้วเพิ่น
โอ้ ครับครับ
เขาจะว่าเป็นเจ็ดคนเนี้ยว่าว่ามันเจ็ดหรอกเป็นสามมันออก
โอ้มันเป็นสามเนาะครับ
เออก็เลยตีเอา
ครับก็ตามที่ปู่ว่าล่ะครับ
เอา หกศูนย์ห้าที่ว่าหัน บ่มักหกกันบ่กันบ่มักหกนี่คือเอาสี่สี่ใส่มักสี่ไหมงวดนี้
ครับ
หลักร้อยสี่ศูนย์ห้านี่ โอ้เคยถือเด้เคยเคยเคยถือสามตัวเด้
ครับ
วันที่สองนี่ละวันที่สองเดือนเมษเอ่อ้เดือนนี้เดือนพฤษภาแรงวันแรงงานเนี่ยมันออก
โอ
เคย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 ถือแต่มันนี่วันละวันที่หนึ่งแต่ในวันที่หนึ่งเลยล่ะหางนี่ล่ะ
ครับ
สี่ศูนย์ห้า
ครับปู่
โอ้เรียกว่าผมตัวนี้ล่ะ
บัดนี้ปู่ปู่ ครับ ปู่เฮ็ดเอาแล้วปู่ได้นั่งสมาธิเห็นหยังบ่ครับบัดนี้
ครับ มานั่งสมาธิว่านี่ครูจะต้อนก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อห้องมาแต่ไกลไหม
โอ้ผีคู่นั่นบ่ครับ
เออพี่ครูจะทอดมันบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อหกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์ล่างว่าซั่นระวังสิล่ะ
ผีคู่จันทอง โอ้ครับครับหกศูนย์หกศูนย์ครับ
เออ หกศูนย์ล่างเด้อหกศูนย์ล่างเด้อว่าซั่นนะว่า
โอ้ครับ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 
เลยก็เลยก็เลยว่าลงล่างนำนะคันคันสองตัวนี้จับคู่กับมี หกศูนย์ห้าสาม แล้วก็ศูนย์สามศูนย์ห้าจังซี่แหล้ว
ครับ ครับผมปู่ครับผมครับผม อุสาธุสาธุ
ถ้าวงกลม วงกลมนี่คือสี่ ศูนย์ห้ากับห้าสาม
ครับปู่
สองตัวนี้ละมัก
ครับ
เออมักต้นตัวผู้ผู้มักตัวนี้แต่มันมันก็อยู่ในน้ำมันละ
ครับ
ในหนองแมวน่ะ
อืมบัดนี้ปู่สิเอาน้องแมวตัวอันขอดหางเขียนเป็นเลขให้ตอนไหนล่ะครับปู่
ก็เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นว่าใกล้ๆมือเพิ่นแล้วเพิ่นสิมาใหม่
โอ้ครับครับ
เพิ่นสิมา
ใกล้ๆมือมันเดี๋ยวบ่าวแอมโทรติดต่อปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
เออ
แต่ตัวนี้ให้สามงวดเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วสามงวดเนาะ
เออสามงวดแต่ว่า โยมมันเพิ่นก็มาโยมขี่รถเตียมาเพิ่นน่ะเบิ่งบ่าวแอมแล้วว่าซั่น
ครับ <chuckles>
เบิ่งบ่าวแอมหลวงพ่อฮอดบ่าวแอมตัวนี้ปู่สารคามว่าซั่น
ครับโอ้แน่นอนเนาะปู่เนาะ
มาโยมโทรมา เอานำมาแล้วเอาคลิปนำอยู่เพิ่น
ครับ เบิ่งตัว
ผู้ใดโทรมาเอาผู้ใดมา ผู้ก็ให้หมดล่ะผู้บ่ฮักพิงฮักผู้ใดดอก
ครับปู่
ฮักเสมอหมดล่ะ
โอ้เบิ่งเบิ่งคลิปบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ทั้งเชียงใหม่ได้เป็นแสนเนาะปู่เนาะ สาธุอุ้ย
เอ้ยแต่เสียแล้ว
โอ้แน่นอนแน่นอนครับขอให้มีโชคใหญ่กับปู่อีกเด้อเนาะครับสาธุสาธุ
แต่โทรมา ตั้งแถวโรงงานสาวโรงงานโทร
ครับ
โทรมาถาม โอ้ยโทรมาหลายสายเลยคือหกศูนย์หกศูนย์
ครับ
เมื่อสุดท้ายมันโทรมาค้ากัน
ครับ
นี่เราผู้ใดสิโทรมาหาผู้แบบเราอย่างแบบบอกเบอร์โทรว่าเบอร์ผู้โทรผู้ผู้รับตลอดละ
ครับครับได้ครับปู่ได้ครับได้ครับผม
เออเบอร์นี่ละเบอร์ผู้เบอร์
ครับครับกันได้
ศูนย์ หกสองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่นี่
ครับผมเนาะครับเนาะโทรไปตามเบอร์นี้เด้อครับเอฟ
โทรมาผู้รับไม่ทัน
ซี เนาะ
ก็ สุดท้ายก็เจ้าโทรมาดีดีเดียวโคตรโทรมาสั่นจะเราบ่ได้ว่าง
ครับ <chuckles>
สายเปิดบ้างสายปุ๊บผมว่าปั๊บ
ครับเอาเบอร์ย้ำเบอร์โทรไหมนะครับปู่
ศูนย์หกสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหก แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ครับผมสาธุสาธุที่ซอยเหลือชาวบ้านให้ปลดหนี้มีเงินมีทองใช้เนาะปู่เนาะ
ไอ้งวดนี้ปูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัวนี้
ครับปู่
สี่ศูนย์ห้านี่ปูว่า บ้ามันจะแม่งจะแม่งมันก็ยังบ่อีก เป็นแต่ได้แล้วก็ที่นึงนี่เนี่ย
ครับผมอุ๊ยสาธุเอารางวัลที่หนึ่งเนาะปู่เนาะงวดนี้เนาะ
ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่แล้วมันต้องที่หนึ่งรอดเลย เออ
เอาสิ
กลายเป็นเศรษฐีข้ามวันข้ามคืนเลยแหละ
ครับผมโอ้ยสาธุสาธุเอาจักสิบสองล้านก็พอเนาะปู่เนาะ
เออหกล้านสิบสองล้านก็ดีเบิดแหละ
ครับผม <chuckles>
มักขนาดที่ตัวนี้มักเพราะว่าที่มาเสียงแล้ว
สาธุสาธุสาธุ ครับ
ว่ายังบ่ต้องมาเสียงนั่ง นั่งสมาธิผมจะเห็นเป็นศูนย์ห้าแม่แลนตะหลิวที่หลิวเนี่ยศูนย์ห้าแม่งวดเนี่ย
ศูนย์ห้าแล่นเลยบ่ปู่
เออศูนย์ห้าเรียนเลย
โอ้ ครับครับครับอุ้ยแน่นอนแน่นอนปู่มัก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 
ศูนย์ห้าตอนตอนเฮ็ดก็ตอนที่เฮ็ดก่อนก่อนที่เฮ็ดเนี่ยนั่งสมาธิก่อนเด้มันก็เลยเป็นศูนย์ห้าแล่นลิ้วหมูลิ้วลิ้วอยู่
ครับ
พอได้เฮ็ดไปปุ๊บก็มี หกแล้วก็มีศูนย์แล้วมีห้า
ครับ
แล้วก็มีเลขยาวๆสาม
ครับ
ตัวใหญ่
ครับ
แต่มันถ่ายไปก็ดีเห็นหมดแล้วมันถ่ายถ่ายไว้ในนี่ล่ะอยู่ใน
ครับ
โทรศัพท์เนี่ยถ่ายไว้
ครับ อุ๊ยสาธุสาธุครับปู่
ว่ามันพักเออ ก็ หาสามตัวสามหาเนี่ยสามหาล่าง
สามหาล่างเนาะครับเนาะ
เออสามหาล่างไม่มีไปใส่ออกมาเหี้ยเลย
ครับ ครับ
ก็ก็หกศูนย์นี่นะเขาจะทอดมาบอก
ครับผม
เออ แต่ว่ามันจะแต่หกศูนย์ล่างเด้อเข้าเลย
ครับปู่
เออ
ครับมีหยังอีกครับปู่เพิ่มเติมอยู่บ่ครับ
ก็ เพิ่มเติมก็มี เลขประจำวันปูแหล้ว
โอ้ประจำวันยันเพิ่งปู่ เดี๋ยวยันเพิ่งเอา
แต่ว่า เลขที่ที่ปูกับเขาเรียกว่าหันเจ็ดหนึ่งเรียกว่าหัน
ครับเอาเลขตัวที่ไปให้ เอฟ ซี ซะก่อนน้องแมวนี่แหละครับเพราะว่า เอฟ ซีเพิ่นถามหาน้องแมวหลายครับปู่
เออ เออ
เดี๋ยวประจำวันจังเอาเนาะปู่เนาะ
เออประจำวันค่อยเอาก็ได้
ครับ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 
เอาเดี๋ยวพ่อนเนี่ยฟุตมันเวลาไปใกล้หมดเวลาไปล่ะ
ครับ ครับผมปู่อวยพรเลยครับ
เออหวยพ่อใน เอฟ ซีของเหมาแอมเลาะทุ่งเด้อ เอฟ ซีกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
สาธุ สาธุสาธุ
แล้วก็จะเจอคลิปใหม่ๆแล้วก็ให้โชคๆมันหมานถึงรางวัลที่หนึ่ง
สาธุครับ
ทุกคนได้ กลายเป็นเศรษฐีข้ามวันข้ามคืนหล่นงวดนี่
ครับอุสาธุสาธุปู่สาธุครับ
วันที่สองเออ เอาเอาเอามีความสุขความเจริญ
ครับ ครับ สาธุสาธุกราบลาครับปู่กราบลาครับ
ด้วย เออ เอาแบบนี้ความสุขความเจริญให้เป็นโลกเป็นไฟไปใช้กัน
สาธุ
ไอ้แบบที่วิสักขาซะ เออครับ
สาธุ
เออกดไลค์กดแชร์ให้ว่าได้คุยเรื่องใจ
ครับ
เออเจริญพรเจริญพร
ครับกราบลาครับปู่กราบลาครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ปู่สารคามของเฮานี่ก็ปล่อยแล้วครับท่านผู้ชมเลขสามตัวเลขสองตัวมั่นใจเนาะครับเนาะสิให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่สิจดตัวเลขของปู่สารคามของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาตรงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของปู่สารคามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวหกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าครับท่านผู้ชม แล้วก็สี่ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะวงกลมไว้สี่ศูนย์ห้านี่มักครับ ปูเพิ่นมักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ห้าสามนี่น่าสิเป็นลางครับก็กลับกันไว้จักหน่อยครับห้าสามสามห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หกศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าครับท่านผู้ชมงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับปู่สารคามครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่ให้โชคใหญ่ครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับขอให้ถือสิบสองล้านครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโนทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวบ่าวแอมโนทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ